น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อย ชื่นใจจากธรรมชาติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลากลับมาฟินเฟอร์กันอีกแล้วกับครัวตัวเอ็มฟินเฟอร์แล้ววันนี้ครับแจ็คไรเดอร์อยู่กับ2แขกรับเชิญหน้าเก่าแต่หัวใจเนี่ยอ่อนไหวจริงๆเลยด้านขวาของผมครับดีเจหนุ่มหน้ามนคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันมองตากันก็เข้าใจ
มอง อยู่
ว้าย
ฮะ
โอ้โหนั่นไม่ไผ่เออโอ้โหเอ้ย
อะไร นี่ดีเจหนุ่มหน้ามน
เออ เออ
คนลาดพร้าว
นี่หน้ารูปไข่เลยลองดูสิ
เนี่ย
หน้ารูปไข่เลย
นี่อาชวนน้องรูปตลอดเลยและทางด้านซ้ายมือของผมนะครับผมเขาคือ สาวสวย
ครับ
รวยเสน่ห์เขาคือน้องใจเองครับสวัสดีครั
โอ้ยอ่ะ เออฮะฮะ
บ คิดถึงไม่เจอกันตั้งอาทิตย์หนึ่ง
เออ
คิดถึง ฮะ
ถ้าเป็นพิธีกรแล้วทำแบบนี้ได้ ก็ให้เป็นบ้างดี
ก็เป็นพี่น้องกันก็คิดถึงกันมาเจอหน้ากันก็ต้องกอดกัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ทำไมพี่น้องกันมาถึงหน้ากันให้ตกกระบาลไง
อ๋ออ๋อ
ใครเป็นนางเอก MV เพลงคู่กัดครับ
โอ้ตายแล้ว
น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อย ชื่นใจจากธรรมชาติ
วันนี้ครับไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้มารู้สึกว่ามันใช่เลย
อืม
30กำลังแจ๋ว
ฝีมือพี่นี่มัน
มันอะไรเหรอ
มันเหมือนฝีมือแม่ผมเปี๊ยบเลยอะ
วันนี้ครับเมนูของ30กำลังแจ๋วครับเป็นร้านชื่อว่า Phuket Town นั่นเอง
Phuket Town ภาคใต้เหรอ
นึกถึงว่าเป็นใต้นึกถึงอะไร
เออเออเออภูเก็ตเนี่ย
นึกถึงพวกอะไรอาหารการกิน
หอย
ภาคใต้อาหารที่มันเผ็ดๆหน่อยเออ
เผ็ดเผ็ดพวก
นึกถึงอะไร
น้ำแกงไตปลาพวกอะไรเงี้ย
เออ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 มี
แกงเฮ้ยเดี๋ยวบอกคนขอนแก่นแต่พูด
เผ็ดเผ็ด
อ่า
คำว่าแกงไตปลา ดูเป็น
ก็เหนือไ
<laughs> ทองแดงมาเลย
ดูใต้เลย
ง
เออเออ
ทองแดงมาเลยอ่ะ
ก็เหนือไงแบบว่าให้เหมือนใต้ไงแกงไตปลานะ
เออ เออเออเออเนี่ย
เก่ง
พี่
เออเออเออได้อยู่นะแต่ว่าภาคใต้มีแกงเยอะใช่ไหมแกงอร่อยอร่อย
เดี๋ยวนะ
แกงมัสมั่น
เยอะ
ใช่
เอามัสมั่นเออใช่ใช่ใช่
แกง ใช่มันมัน
มี
พูดถึงแกงมัสมั่น
เออ
มาถูกทางแล้วครับ Phuket Town ทองหล่อซอย6นำเสนอคุณด้วยเมนูนี้ครับ
ที่ทองหล่อซอย 6 กับอาหารเผ็ดร้อน รสชาติภูเก็ตแท้ๆ และแต่งแต้มเสน่ห์ด้วยสีสันของความคลาสสิกโบราณ สไตล์ชิโนโปรตุกีสเสมือนกับยกเมืองภูเก็ตมาตั้งไว้ณที่แห่งนี้ ด้วยรูป paint ที่จำลองย่านเมืองเก่าภูเก็ต ให้ได้อินขณะรับประทานอาหาร
คืออาหารของเรานี่สั่งตรงมาจากภูเก็ตเลยน่าชื่อร้าน Phuket Town ดีที่สุดคือเครื่องปรุงหรือวัตถุดิบทั้งหมดเราส่งมาจากภาคใต้โดยตรงมีพวกขนมจีนปูแล้วก็โรตีมัสมั่นไก่
โรตีมัสมั่นของ Phuket Town เมนูเลื่องชื่อนี้ใช้วัตถุดิบที่ส่งตรงมาจากภูเก็ตหอมยั่วยวนใจเลือกเนื้อไก่ส่วนอกน่องสะโพกหัวกะทิคั้นสดมันฝรั่งหัวหอมเพิ่มความหวานเสิร์ฟพร้อมแป้งโรตีสูตรพิเศษทอดด้วยไฟอ่อนๆทำให้ได้แป้งโรตีฟูๆกรอบนอกนุ่มในน่ารับประทานจริงๆ
สมมติว่าถ้าลูกค้าชอบทานอาหารใต้ก็เชิญแวะมาที่ทองหล่อซอย6เบอร์โทร027149402ยังไงก็อย่าลืมแวะมาทานที่ร้านนะครับ
พูดแล้วน้ำลายสอเลยใช่ไหมล่ะครับความเผ็ดร้อนแบบดั้งเดิมถูกผสมผสานกับแป้งกรอบนุ่มฟินเฟอร์กันแบบนี้ขอมอบประกาศนียบัตรการันตีความอร่อยไปเลย
ถ้าชอบอาหารใต้เชิญแวะมาที่ทองหล่อซอย6ร้าน Phuket Town ถ้าทานผาดท่านจะเสียใจครับ
แน่ถ้าผ่านแล้วจะเสียใจครับ
ต้องไปทาน ถ้าไม่ไปทานแล้วเสียใจ
ไหนเราพูดว่าถ้าผลาดแล้วจะเสียใจครับ
ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ
เหนื่อยมากเลยทุกคนกลับไปขอนแก่นมาก
เออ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 
ไหนพูดแบบขอนแก่นนี้ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ
คันพลาดแล้วสิเสียใจเด้อค่ะ
ใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยไม่ใช่เหมือนที่ใช่เลย
ไม่เหมือนนี่ใช่เลยอันนี้ import มาเลยอ่ะเออเออ
และเมนูของเราครับวันนี้นำเสนอนะครับ
ครับผม
เป็นเมนู มัสมั่น
ครับ
พร้อมกับโรตีทอดสดๆตรงนี้โอ้
โอ้โหแป้งสดด้วยอ่ะ
แป้งสดแล้วเดี๋ยวจะได้แบบทอดลงในน้ำมันตรงนี้จะกรอบมากเลยทีเดียว
ทำเองเลย
ทำเองเลยสิครับผม
ครับผม
อันนี้มันทำได้ง่ายๆแต่ใครจะได้เป็นเจ้าของความฟินเฟอร์ในครั้งนี้ครับต้องตอบคำถามผมก่อนแน่ใครเลือกใครเลือกก่อน
ครับ ครับ คราวที่แล้วผมเลือกก่อนหรือไง
หนูเลือกเป้า
ผมไม่รู้จำไม่ได้
เลือกไปแล้วคราวนี้คิวเลือกก่อน
ผมเลือกน้อง ฮะ ไม่ได้เอาผมเลือกเอาชุดแรกชุดแรก
ได้ด้วย ชุดหนึ่งเลยนะเอาละครับและคำถามของคิวครับเกี่ยวเนื่องกับ นักร้องเรื่องราวเกี่ยวกับนักร้อง เอาอย่างนี้เลยพี่โฟกัสไปเลย
เออ
พี่เบิร์ดธงชัย
โหตายแล้ว
เกี่ยวเรื่องของพี่เบิร์ดธงชัยถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
เริ่มพี่เบิร์ดครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้55 56 58
55 ถูกครับพี่เบิร์ดเล่นคู่กรรมกับใครครับผม
คู่กรรมกับ
กับใครครับ
คุณ กับอังสุมาลินครับแฟนพี่น็อตแฟนพี่น็อตชื่ออะไรนะ
ไอชื่ออะไรครับ เล่นคู่กับชื่อเกี่ยวกับสัตว์ครับผม
อ่ะ
ผมอยู่ในป่าครับผมมีเขาก็มีเขาตัวสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ
พี่กวางกมลชนกโอ้โหย
ใครเป็นนางเอก MV เพลงคู่กัดครับ
โอ้ตายแล้ว
เพียงคู่กันครับกันครับ
กูจะไม่รู้ไหมล่ะกวางกมลชนก
ไม่ใช่ครับ
พลอยชมาน
ใกล้ตัวคุณมากครับ
เปิ้ลหัทยา
เอาพี่อัจฉริยะถูกครั้บผม
เฮ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชื่อเพลงสบายๆภาษาอังกฤษคืออะไรครับ
สมายสมายทุยนะครับผมสบายสบาย
ผิดครับผม สบายอันนี้อยู่ในวิกิพีเดียครับเขียนไว้
เอา comfort comfort อะ
ผิดครับผิดผิดครับผิดครับผิดครับครับลีไล
อะไรวะ relax relax เอ้ยอีบ้าเอ้ย
ชื่อภาษาอังกฤษของพี่เบิร์ดคืออะไร
ก็ชื่อธงชัยไม่อินไตไง
ผิดครับคล้ายเบิร์ดคล้ายเบิร์ด
อะไรนก
คล้ายๆ
ทุยนะครับผม
ไม่ใช่แต่ภาษาชื่อเหมือนกับหนึ่งในนักร้องของ UST ครับ
เอาเบิร์ก
เอาเบิร์ดถูกต้องครับผม
โอ้โหตายแล้ว
พี่เบิร์ดทำงานที่แรกที่ไหนครับ
ทำงานที่แกรมมี่ครับผม
ผิดครับผม
ที่บ้านครับ
ผิดครับผมเกี่ยวเรื่องเงินครับที่แรกคือ
แบงค์กสิกรไทยพาณิชย์
แบงค์อะไรครับผม แบงค์ กสิกรไทยถูกต้องครับผมหมดแล้
โอ้
วอ่ะมาดูของจ๊ะเอ๋บ้างหมวดของจ๊ะเอ๋
อ่
พระเอกในปัจจุบัน
ใครใคร
นึกถึงใคร
ณเดชน์
หล่อๆหน่อยหน้าลูกครึ่ง
ณเดชน์ใช่ป่ะคะ
หน้าลูกครึ่งขี่กับณเดชน์มาเลยเล่นละครเรื่องเดียวกัน
มาริโอ
มาริโอ
มาริโอเมาเลอร์ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับมาริโอเมาเลอร์เป็นลูกครึ่งประเทศอะไรครับมีอยู่2ประเทศครับ
อ่ะฮะ
เลือกตอบอันไหนก็ให้หมดเลยไทยอะไร
อังกฤษ
ผิดครับผมมาริโอเมาเลอร์
ไทยอเมริกา
ก็ผิดครับผมเขาเรียกว่าเมืองเบียร์เมืองเบียร์มีอีกลูกครึ่งหนึ่งอยู่ทางเอเชียนี่เองประเทศอะไรครับผมอะไรครับมองหน้าพี่สิครับมามองหน้าคนอื่นทำไมครับจีนนะครับ
จีน จีนจีน จีน
มาริโอเมาเลอร์แสดงหนังเรื่องแรกคือเรื่องอะไรเรื่องแรกของเขาครับมองหน้าพี่สิครับมองหน้าคนอื่นเร็วครับ
รักอะไรรักอะไรรักครั้งแรกอะไร
รักครั้งแรกเลยครับเร็วอะไร
รักสยามรักแห่งสยาม
รักอะไร รักแห่งสยามถูกครับผมมาริโอเมาเลอร์เล่นละครกับผมครับแจ็คไรเดอร์เรื่องอะไรครับผมนี่เป็นคู่มั่นนางเอกเลยรักเกิดอะไรรักเกิดอะไรรักเกิดในไหน
เกิด รักเกิดในสลัมเหรอพี่
รักเกิด <laughs> ชีวิตลำบากมากเกิดในนะครับในอะไร
ในตลาด
ในตลาดไหนครับ
ตลาดสดเหรอ
ตลาดสดถูกครับแล้วเกิดในตลาดสดมาริโอเมาเลอร์ครับรับบทในรักแห่งสยามใช้ชื่อว่าอะไรครับเป็นชื่อหนึ่งในศิลปินของบูดาเบสครับมีกุ้ยอุ๋ยนะครับมีโกเอ็มและมี
โกเอ็ม ไก่ต้ม
ไก่โต้งครับผมถูกครับผมมาริโอเมาเลอร์แสดงหนังเรื่องล่าสุดชื่อว่า
รักแห่งสยาม
รักแห่งสยามบ้ามันเรื่องแรกรายได้ถล่มทลายเป็นหนังที่ทำเงินมากที่สุดในประเทศไทยครับ
อ๋อพี่มากพระโขนง
พี่มากพระโขนงครับถูกต้องครับข้อสุดท้ายครับละครเรื่องล่าสุดของมาริโอเมาเลอร์มีชื่อว่าลอยอะไรลอยอะไร
เนี่ย รอย
ลอยรักอะไร
รอยรักหักเหลี่ยมโหกโหด
หักตรงไหน หักเหลี่ยมโหดรักหักเหลี่ยมโหดเป็นหนังจีนนะครับรักหักเหลี่ยมโหดชื่อภาษาอังกฤษคือ Rising Sun หักเหลี่ยมอะไรหักเหลี่ยมตะวันเอ้ย
ตะวัน
มาดูครับคะแนนของคิวครับทำเวลาไปได้3นาที44วินาที
สูสี สูสีสูสี
และจ๊ะเอ๋ทำเวลาไปได้ทั้งสิ้น5นาที8วินาที
ตอนแรกว่าจะมีน้ำใจ
แบ่งไหม
แต่หลังจากกินปุ๊บน้ำใจหายเลย
จานมาก
ขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนของเรา น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาตินั่นเองนะครับ สัปดาห์หน้าครับ ครัวตัวเอ็มฟินเฟอร์ของเราจะฟินกับเมนูอะไร ต้องรอและติดตามนะครับผมอันนี้ห่วงมากเลย
ครับผม ครับผม
วันนี้เรา3คนหมดเวลาครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พระเอกโหคุณเคนหุ่นดีอ่ะ
ซึ้งซึ้ง ใช่กล้ามนี่แบบ ชอบมีสัดส่วนอะไรเงี้ยชอบ
ปกติ แต่ต้องเก่งอ่ะ
ส่วนใหญ่ที่เจออยู่เก่งไหม
ก็พอใช้ได้
เฮ้ยช่วงนี้ไปอาบแดดมาครับ
ฮะใช่
อ๋อเฮ้ยทำไมต้องไปรูปตรงนั้นเรารูปมากแดงเลยนะ
ฮะ
แดงเลยมีตรงนั้นนี่ตรงนี้ไงแดง
ตรงไหน อ๋อ
อ๋อ
แป้งเหลือครับ
เฮ้ยมองอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองก็ไม่ให้มองเฮ้ย
มีอะไรมาแลก
อะไรดีอ่ะ พี่